นึง ใครๆก็คิดเลยทีนี้
เสียงอะไรอ่ะ
ใช่ไหมขอโทษจ้า
ต่อข้อห้าเลยค่ะ
ใช่จ้าโอ้ มานี้แหละ
อ้าวอ้าวแม่จอ
จ้ามาเหมือนเดิม
สู่ข้อห้าต่อกันหน้า
มาทีนี้ข้อสุดท้ายข้อที่5เพราะเหตุใดพญาช้างศิลวะจึงยอมให้พรานป่าเลื่อยงา
เพื่อช่วยผู้อื่นเดือดร้อน
เพื่อช่วยเหลือผู้เดือดร้อน
เพื่อช่วย
ช่วยผู้เดือดร้อน
ตอบข้อ
เพื่อช่วยผู้อื่นเดือดร้อน
3ไป น่าจะ
สามค่ะ
ตอบข้อ3ถูกต้อง อินอะไรเนี่ยอินทราเหรออินทิรา
ครูคะ
จ๊ะ
โอ้ โห
ข้อ 1.3 ตอบอะไรคะ
ขีดหน้าจอ
ข้อ 1.3 ตอบ 4
ไปขีดหน้าจอครับ ไปขีดหน้าจอ
ครูมี
ไม่เป็นไร
อีก
คนขีด
ลูก
แล้ว
หน้าจอค่ะ
3
ครู
เพื่อนเขาเรียกว่ามือลั่นหน้าจอเลยมาเดี๋ยวเพื่อนลบให้คุณเต้ไม่เป็นไร
ค่ะ
มันเพี้ยนไปเอง
มือลั่นมือลั่น
ปืนลั่น
มือเพื่อนลั่นไปนะคะ
มันเจ็บช้ำมันเจ็บใจ
ครูเต้คะ
ไม่รู้ทำไม
เฮ้ยแล้วใครเขาเจ็บช้ำอะไรวะนั่นน่ะ
ว่า
1.3ตอบอะไรคะ
1.3 ตอบ
ตับขนสัตว์
4 จ้า นะคะ 1.3 ตอบ4
มันเจ็บช้
ขนสัตว์ค่ะขนสัตว์
1.3 ตอบ4ครบยังใครยังทำไม่ครบ5ข้อคะ
นะ
ทำเสร็จ
ำ
ครับ
แล้วค่ะ
ครับ ครบแล้วเรียบร้อย
มีการบ้านหรือเปล่าครับ
ทำเสร็จแล้วค่ะ
ใครมือลั่นมาโดนหน้าจอคุณเต้นลบให้ด้วยนะจ๊ะ
มือลั่น
ใครมือลั่นมาโดนหน้าจอขนาดเส้นแดง
ก็มือมันพี่ลั่นไปเอง
ทีนี้ เรายังต่อกันได้อีกเพราะเราเหลืออีกตั้ง15 นาทีคุณเต้ต่อได้มาดูข้อที่2หน้าต่อไป216
กูเต้ครับ
จ๋า ว่า อะไรไผ่
เป็นลม
หน้าดำคุณเต้ไม่เอา
หน้าที่ถันจากอดีตหรือไม่คะ
มาดูให้
มันเจ็บช้ำ
มาทำหน้า2พร้อมกันอีกแล้วทีนี้ ค่อยไปทำเองข้ออื่นมาดูแผนภาพของเรื่องใครค่ะใครไม่ทัน
ออกมาห้า
พร้อมยังตอบให้หน่อยสิแผนภาพของเรื่องเจอยังคะ เจอหรือยัง
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วนะแผนภาพโครงเรื่องเรื่องพญาช้างผู้เสียสละ1เวลาเขียนแผนภาพโครงเรื่องใช่ไหมคะ
เจอแล้วค่ะ ค่ะ
โอ้โห
เด็กๆตัวละครมีใครบ้างอันดับแรกเขียนไปเลยใครคะ
พญา
พยาช้าง
พญาช้างค่ะ
พญาช้างศิลวะเขียนลงไป อันนี้เสร็จเดี๋ยวคุณเต้ให้เด็กๆไปทำเอง
ละครพยาช้าง
พญาช้างศิลวะเติมลงไป พญาช้างเสร็จคนที่สองคือใครคะ
ทาง
พรานป่าหรือนายพรานตัวละครสำคัญเลยใช่ไหมคะ คนที่สามคือใคร
คนรับซื้องา
คนรับซื้องาช้างหรือช่างงาช้างก็ได้นะคะ ต่อไปคนที่สี่คือใครนะ ที่อยู่ใน
เทวดา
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 อ่ะตัวละครเรามี4คนนะคะ1 พญา
มออา
เทวดา
ช้างมีใครไม่ทันคุณเต้พูดไหม2 พรานป่า3
ค่ะ
สถานที่ในป่า
ช่างงาช้าง
ลึก
4แล้วก็
ในป่าลึก
เทวดาครบ สถานที่
ที่สามใครนะคะ
อยู่ที่ไหนลูก อะไรนะลูก
ที่สามใครนะคะ
ช่างงาช้างคนที่รับซื้องาช้างไงคะช่างงาช้างใช่ไหมล่ะ แล้วก็คนสุดท้ายเป็นเทวดา สถานที่
ในป่า
ป่า
บ้าน
ป่าหิมพาน
ชื่ออะไรลูกป่าชื่ออะไร
ในป่าลึกครับในป่าลึก
ป่าหิมพานต์ค่ะ
ป่าหิมพานต์ถูกต้องหิมพานต์เขียนยังไงหอหีบ ในหนังสือเรามีอยู่แล้วหอหีบสระอิมอม้าคอพานสระอานอหนูตาเต่า ไม่ทันทะขาดใช่ไหมคะการันต่อเต่าการัน ป่าหิมพานต์ แล้วเมืองอะไรอีกจ๊ะเด็กๆจ๊ะ
อ๋อเนี่ยหิมพานต์
เมืองชื่อเมืองอะไรลูก
ว่าแม่เขาไม่ได้บอก
นะ ไม่ได้บอกเหรอ
ไม่ได้
เมืองชื่อเมืองอะไรพาราณ สีใช่ไหมคะเมืองชื่อเมืองพาราณสี
ปาราณสี
พาราณสี
ต่อไปเหตุการณ์ที่2 กับที่ 3 เหตุการณ์ที่1
เขียนไงครับ
2 3ให้เด็กๆทำเองดีไหมเนาะวันนี้เด็กๆการบ้านไหม
มีครับ
เด็กๆฮะ
ไม่มีการบ้านแล้วครับ
ไม่เอานะ
เอาเลยครับ
มีการบ้านครับ
เอาเลยเหรอ ฮะ
ไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จไม่เป็นไรเหตุการณ์ที่1ทำพร้อมกับครูเต้เนี่ยแหละจะได้เสร็จจบหมดในชั่วโมงเลยไม่ต้องมีการบ้านใช่ไหมคะ
เหตุการณ์ที่หนึ่งก็นายพรานขอตัดงาช้าง
เหตุการณ์ที่ 1ก็คือ เหตุการณ์ที่1ที่รัก
พญาช้าง
เหตุการณ์ที่
จ๋าเหตุการณ์ที่1 ใจเย็นๆตัด
นายพรานหลงป่าครับ
นายพรานหลงป่าค่ะ
งาช้างมันเป็นป่านะลูก
พานหลงป่า
ไอ้ทุกคนอยู่จ้ะ
เหตุการณ์ที่ 1ก็คือ พญาช้าง
นายพรานหลง
ช่วยใครคะ
ช่วยนายพรานครับ
นายพรานค่ะ
ช่วยนายพรานออกจากป่า ใช่ไหมเหตุการณ์ที่1ก็คือพญาช้างช่วยนายพรานออกจากป่า แค่นี้คุณได้ไม่ให้เขียนเยอะหรอกเขียนแค่นี้ เราจะได้รู้ว่าเหตุการณ์ที่1มันเป็นยังไงเหตุการณ์ที่2เป็นยังไงเหตุการณ์ที่3เป็นยังไงและ
เหตุการณ์ที่สามก็ไปเจอ
ต่อไป
ร้าน
เสร็จแล้วใช่ไหมเหตุการณ์ที่1ต่อไปเหตุการณ์ที่2แล้วนะ เหตุการณ์ที่2นะคะเหตุการณ์ที่
ไปเจอคนขายงาช้าง
2พรานป่ากลับไปทำอะไรลูก
อะไรนะครับ
พรานป่ากลับไปทำอะไรกับพญาช้าง
ของงาจากพญาช้างครับ
ตัดงาค่ะ
นั่นแหละค่ะตามที่เด็กๆเข้าใจเลยพรานป่ากลับไปขอตัดงากับพญาช้าง เด็กๆสรุปตามที่เด็กๆเข้าใจง่ายๆพรานป่าขอกลับไปตัดงากับพญาช้าง
กลับไปขอตัดงากับพละ ละ
ต่อไปสุดเหตุการณ์ที่สาม เหตุการณ์ที่สาม
อ้าวทำไมผมครบสามแล้วอะครู
ครบสามแล้วเก่งมากรอเพื่อนแป๊บหนึ่งมานำพงครบสามแล้วโอ้โห รอเพื่อนเจาะก่อนนะจ๊ะ
แป๊บนึงครับเหตุการณ์ที่สองผมยังไม่เสร็จเลยครับ
ใครที่ยังไม่เสร็จเหตุการณ์ที่สองรอเพื่อน
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะคุณได้หาข้าวหอมก่อนข้าวหอมอยู่ไหนนะ ต่อไปเหตุการณ์ที่สาม มีเสียงเหตุการณ์ที่สามพรานป่าขอตัดโคนงาส่วนที่เหลือใช่ไหมคะแล้วเป็นไง
ค่ะ
พญาช้างเดทครับ
พรานป่าขอตัดงาช้างโคนงาช้างที่เหลือ
ยาจางดี
ครบสามแล้วนะ ใช่ไหม
ยาช้างดี
พญาช้างอะไรนะพรานป่าขอตัดโคนงาส่วนที่เหลือ อันนี้คือเหตุการณ์ที่สาม สุดท้าย ผลสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคุณเต้จะพอแล้วเด็กๆจะได้ไปทานข้าว
โดนธรณีสูบครับ
ผลสุดท้ายก็คืออะไรลูกผลสุดท้ายของเหตุการณ์คืออะไร
โดนธรณีสูบครับ
เก่งมากเยี่ยม
นายพันตกนรก
พรานป่าถูกแผ่นดินสูบหรือหนูจะเขียนว่าถูกก็ได้พรานป่าถูกแผ่นดินสูบ พรานป่าถูกแผ่นดินสูบตกนรกอเวจีแปลว่าเป็นนรกที่
แล้ว
ลึกสุดเลยใช่ไหมคะ
เอาไปจีเขียนเอา
ขึ้นมาไม่ได้เลย ตกนรกอเวจี
ครูครับแล้วร่างกายของพรานป่าครับ ที่เป็นกายเนื้อครับแล้วร่างของพรานป่าที่เป็นกายเนื้อครับทำไงครับ
อะไรนะคะ ฮะ โอ้มีกายเนื้อด้วยเหรอไผ่ ก็อยู่ในนั่นแหละตกไปในนรกแล้วครับกายเนื้อเขาอ่ะ
แล้วคนที่เขา
อะไรครับ
แล้วไม่มีใครสงสัยเลยเหรอว่าพรานป่าก็หายไปไหนครับ
ไม่มีหรอกเพราะพรานป่าเขาอยู่คนเดียว ไม่มีครอบครัว ก็เลยไม่มีใครสงสัยตำรวจไม่ตามหา
แล้วเรื่องธรณีสูบนี่คือ
คนโสดครับครูครับคนโสด
คนโสดไงอยู่คนเดียว
เรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องแต่ง ครูคะ
เนี่ยจับ
ครูคะ
ขา
คนที่รับซื้องาช้างบาปไหมคะ
อะไรนะลูก
คนที่รับซื้องาช้างบาปไหมคะ
คนที่รักซื้อบาปไหม
บาปไหมเขาไม่รู้ไงคะเขาไม่บาปหรอกแต่ถ้ารู้แล้วยังรับอันเนี้ยมีส่วนใช่ไหมคะเหมือนเราอ่ะ ที่เขาเรียกว่ารับของโจรรับซื้อของโจรมีคนขโมยของไปเอาของคนอื่นมาขายให้เราเรารู้ทั้งรู้
อ๋อ
ยาเบอร์หนู
ว่าเขาเป็น
สมรู้ร่วมคิด
ขโมย มาซื้อเราก็มีความผิดด้วยแต่อย่างงาช้างเนี่ย ถ้านายชาไอคนรับซื้อเขาไม่รู้เขาก็ไม่ผิดหรอกแต่ถ้ารู้แล้วคุณยังรับซื้อคุณก็ผิดไปด้วยใช่ไหมคะ
วอเฟียเบอร์หนึ่ง
คุณครูคะ
ค่ะ
ต้องทำด้านล่างไหมคะข้อสามใหญ่ค่ะ
ข้อสองใหญ่ ยังไม่ต้องทำพอแล้ววันนี้เหนื่อยแล้วเอาถึงแค่ข้อสองพอ
โอเคค่ะ
ต้องถ่ายส่งครูด้วยไหมคะ
นะคะ จ้า ว่าไงคะ
ต้องถ่ายส่งครูด้วยไหมคะ
ไม่ต้องถ่ายหรอกจ้า
เปล่าค่ะครูให้ทำ
เดี๋ยวมีให้ถ่ายพรุ่งนี้วันนี้ไม่ต้องถ่ายนะคะ
ครูครับ
ไม่ต้องถ่าย
เมืองชื่อครูครับเมืองชื่อเมืองอะไรนะครับ เมืองชื่อว่าเมืองอะไรนะครับ
เมืองพาราณสีไงครับเด็กๆย้อนกลับไปดูอีกได้นะลูกนะกลับไปอ่านอีกได้หรืออย่างใน
อารา
YouTube ก็มีเรื่องราวแบบนี้อีกเยอะถ้าใครสนใจนะคะไปศึกษา
ครูครับ ข้างล่างต้องทำไหม
โอ้
ได้อีก
ครูข้างล่างต้องทำไหมครับ
ถ้าเราทำแค่ข้อ1กับข้อ2ข้อ3ข้อ4ยังข้อ5ยังไม่ต้องทำหรอกนะคะ ทำแค่นี้
ครูครับ
ค่ะ
โอเค
ก่อนจ้า
ครูครับ
งั้นก็ชิว
ครูแล้วคนมือพิลั่นที่อยู่บนหน้าจอครูยังไม่ลบอีกเหรอครับ
เขายังไม่รู้
ไม่เป็นไร เอาไว้เนี่ยแหละก็ประดับเส้นสายลายเส้นให้คุณเต้ให้หน้าจอคุณเต้สวยขึ้นไปอีกนั่นไงเราต้องเป็นคนมองโลกในแง่ดีใช่ไหมไผ่
ๆเอ้ย ไผ่ใจเกเร
วันนี้ ขอบคุณนักเรียนขอบใจนักเรียนมากนะคะที่ตั้งใจเรียนอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เป็น
ครูไผ่ใจเกเร
ครับ
เด็กดีตั้งใจเรียนต่อไป
ครับ
ทานข้าวทานปลาให้อร่อยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะจ๊ะนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราพอแค่นี้ก่อน ได้ไหม หรือเรานั่งต่อ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆจะได้ไปทานข้าว
ได้ครับ
รอเรียนในชั่วโมงบ่ายนะคะไปทานข้าวไปยืดเส้นยืดสายไปร้องเพลงไปฟังเพลงไปดูการ์ตูนก่อนนะคะบ่ายจะได้เรียนต่อสวัสดีค่ะนักเรียนทำความเคารพ
ครับ
สวัสด
สวัสดี
ี ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณครู
ครับ
เป็นเด็กดีคิดถึงนะลูกนะ
คุณครูสวัสดี
คิดถึงนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย
หนูก็คิดถึงครูเต้ค่ะ
คิดถึงที่สุดเลยคิดถึงมากคิดถึง
บ๊ายบายครับ
กระชากใจ
เด็กๆ
ครูเต้ค่ะ
ครูเต้ครับ
ครับ
ค่ะ
ครูเต้ครับ
โอ้โห
ยิ้มกระชากใจครับ
คุณพลอยชมพูคุณมีอะไรอยู่ในจิตบนหัวคุณคะคุณพลอยชมพูมีตุ๊กตาด้วยโอ้โ
พลอยโคก
ธรรมะ
ห
กระตุกจิตกระชากใจเพื่อบรรลุอรหันต์
อะไรของอะไรไปทานข้าวลูกจ๋าไปทานข้าว
<laughs> กระตุกจิตกระชากใจ ยิ้ม
พ่อจะพูดแบบนี้
ยิ้มกระชากใจครับครู
ธรรมะ กระตุกจิตกระชากใจ
บ๊ายบายค่ะ คุณ
กระตุกจิตกระชากใจ
ขอบคุณท่านผอ.
บายครับ
นะคะที่เข้ารับชม
นี่ยิ้มกระชากใจ
ขอบคุณหัวหน้ากลุ่มภาษาไทยนะคะคุณครูสุกันดานะคะ จินนาถี เปิดไมค์คุยกับครูเต้หน่อย
ครูครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล ข้าวหอม ข้าวหอมจ๋า หอม
อีกแขวนผ้า
ข้าวหอมครูเต้เปิดดูในนั้นไม่เห็นบุพบทเลยนะหนูได้ทำยัง
เคยลงไปหลาย เมื่อสัก 8-9
ครูครับเสื้อผมมีลายแปลกๆด้วยเหรอครับ
คนฟังไม่เข้าใจ
ครูเต้เปิดใน Google ใน ข้อสอบดูไม่เห็นมีชื่อหนูเลยนะคำบุพบทหนูไปทำหนูทำให้ครูเต้ใหม่หน่อยสิลูก ยังไม่เห็นนะ ครูเต้เช็คดูชื่อแล้วไม่มีชื่อหนูนะเดี๋ยวครูเต้ส่งลิงก์ไปใหม่ เด็กๆบ๊ายบายไปทานข้าวค่ะคนเก่งไปเร็วลูกเร็ว
ครูครับเสื้อผมมีลายแปลกๆด้วยเหรอครับ
เอ
ให้ดูแค่นี้
อจ้าจ้าไปทานข้าวไปทานข้าวไปทานข้าวไป
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปจ้า
เทอมสอง confirm แล้วใช่ไหมว่าเปิดนะครับ
พี่พัดไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครูครับ
ธนวิน
ที่ไม่อยู่ตรงนี้ครับ
ครูครับ
ฮะ
ครูครับเทอมสอง confirm แล้วใช่ไหมว่าเปิดครับ
ยังไม่ทราบเลยลูกรอทางผู้ใหญ่แจ้งมาอีกทีนึงนะคะ
คะเขาลายมือคะเสร็จแล้วส่งเลยนะคะ
แล้วตกจิตกระชากใจ
ไม่ต้องค่ะลูก ไม่ต้องถ่ายลงนะคะอ่ะไปทานข้าวพอแล้วค่ะเด็กๆบ๊ายบาย
ครับ ครับสวัสดีครับ
คิดถึงนะคะ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ